Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that.
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวปากกาไอแพดแบบหัวจานนั่นเองนะคะตอนนี้ค่ะของยังไม่มาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงที่ของมาถึงแล้วนะคะ ไปเลยค่ะปุ๊บ นี่นะคะของก็มาแล้วนะคะ เป็นปากกา iPad นะคะ เดี๋ยวเราขอไปตัดกันนะคะ นี่นะคะแล้วก็แกะได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป มาแกะนะคะ แกะ อยู่ นะคะ มันจะแกะยากหน่อยนะคะ เพราะว่า แกะมือเดียววิ สีสวยมากเลยค่ะทุกคน เราขอไปแกะให้หมดก่อนนะคะ นี่นะคะ สีม่วงนะคะ มีน้ำหนักค่ะ แต่เดี๋ยวเราขอไปแกะกันเลยค่ะวู้ ตะดันนะคะ แกะเสร็จแล้วนะคะ หัวแรกนะคะ เป็นหัวจานนะคะทุกคน นี่นะคะ ยังขยับได้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ ต่อไปนะคะ เป็นทางนี้นะคะเอ้ย นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาใช้กับ iPad ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ จะลองใช้ด้านหัวจานก่อนนะคะ ใช้ได้ไหมนะ อุ้ยใช้ได้ค่ะทุกคน ดู ใช้ได้ ใช้ได้นะ เฮ้ย อ๋อเนี่ย นี่นะคะใช้ได้นะคะ เราไม่ได้ใช้นิ้วเห็นไหม เราลองมาใช้แอปนี้ คนดูสิมันได้นะคะ แต่ถ้าวางมือลงไปมันจะเป็นอีกเนี่ยมันกดไม่ได้ทุกคน อันนี้คือวางมือนะ แต่ถ้าไม่วางมือจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปตอนที่เราระบายเสร็จนะคะ อันนี้เราระบายไม่หมดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ